อ่า อันนี้คิดตังค์หน่อยครับ สวัสดีฮะผมอยากจะมาคิดตังค์กับแม่หน่อยครับ อุ้ยเชี่ยตัวอะไรเงี้ยเบะ อุ้ยเชี่ย โอ้ย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องที่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมของผู้และทุกคนก็อยู่กันในรายการแบบนี้ก็ได้หรอนะครับผมรายการนี้จะพาทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่มันสนุกสนุกหรืออาจจะไม่สนุกหรืออาจจะไม่มีอะไรเลยเราก็จะพากันไปดูนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยไป โอเคครับเรามาดูคลิปแรกของเราในวันนี้มันจะเป็นยังไงนะโอ้สายไฟอะไรระยงระยางขนาดนี้เนี่ย ไปดูสิ อ่าฮะ เสียบ สายไฟเพียบเลยแล้วยังไงเสียบเข้าไปแล้ว กดสวิตช์เปิด อย่าหาทำนะผมบอกเลยอะไรกันครับเนี่ยแม่คลิปนี้มาคลิปนี้มาปวดหัวแล้วโอเคไปคลิปต่อไปคลิปต่อจากที่แล้วดีกว่าอ่าปลั๊กไฟ อ่าฮะ ปั๊บเสียบกับตูดโทรศัพท์อ่า อ่า อ่าฮะเสียบตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เสียบ สาย ยู เอส บี ตรงสายชาร์จปั๊บแล้วก็วางไว้ และหลังจากนั้นเราก็มาเสียบอีกเครื่องนึง โอ้ <laughs> โอ้มันอะไรกันเนี่ย แค่อยากจะแค่อยากรู้ว่าเธอยืนอยู่นั้นฝนตกไหมเป็นเพลงมาเลยนะครับแต่อาจจะติดลิขสิทธิ์นะ เราคิดว่าเป็นเพลง อ่า อ่า <laughs> อ่า เออเอา นั่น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 แค่นี้นะครับผมอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็เป็นได้คลิปนี้ไปดูคลิปต่อไปกันเลย อ่าคลิปต่อมานะครับคล้ายๆว่าเอาปากกามาวาด อ่าน้อง อ่าฮะ เออ เออ <laughs> เนี่ยเนี่ย บ้าจังเตรียมตัวเลย สุดยอดจริงๆอ่ะต่อไป เพลงอีกแล้วเหรอ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอเคคลิปต่อมาครับผมอ่าเป็นเกม พับ จี Mobile เนี่ยเลยอ่ะ พาเต้น อ่ะ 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 อะไร โอ้เกินไป เอาครับคลิปต่อมาน่าจะเป็นพนักงานเซเว่นนะครับกำลังคิดเงินหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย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  นั่นอะไรอ่ะกิ้งก่า <laughs> โอ้ย ไม่ตกใจเฮ้ยตกใจจริงๆนะเป็นผมผมก็ตกใจนะแบบนี้ดูใหม่ดูใหม่ อ่าอันนี้คิดตังค์หน่อยครับ สวัสดีครับผมอยากจะมาคิดตังค์กับแม่หน่อยครับ อุ้ยเชี่ยตัวอะไรเงี้ยเบะ อุ้ยเชี่ย อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบมาคลิปต่อไป อ่าฮะ เอออ่ะที่โดนยิง เออ สายฉีดก้นนี่มันแรงขนาดไหนเนี่ยถึงเปียกขนาดนั้นนะแหมแต่บางแต่บางที่นะที่ไปมามันก็แรงอยู่นะแบบเป็นปืนกลได้เลย เสื้อเขียวๆนั้นจะบอกนะว่า Grab Food Holy shit Holy shit มันจะต้อง อันนี้สำหรับใครที่อยู่บนเขาใช่ไหมที่รถไม่สามารถไปถึงได้ใช่ไหมต้องขี่ม้าไปไม่แยบเอาเรื่องกันมา โอเคเราก็มาดูคลิปต่อมานะครับอ่าคลิปนี้เป็นเป็ดกับหมาอย่างนั้นเหรอ อ่ะ <laughs> เยอะเลยเดียวอย่าหาทำไม่เป็ดปั๊มโตเบอร์ อาการเมื่อเพื่อนชวนไปกินเหล้านะครับผมไหนดูซิ อาการเมื่อเพื่อนชวนไปกินเหล้าอ่าเป็นลิงขึ้น หมูป่า อะไรวะเนี่ยอ่ะมาคลิปต่อมานะครับอ่ามีน้องหมาสองตัวทำอะไรกันเอ่ย โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ถ้าใครชอบหรือถูกใจคลิปไหนคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากๆก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยหรือถ้าใครมีคำติชมหรือมีอะไรจะเสริมเติมแต่งก็คอมเมนต์ไปด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายคลิป